เรื่องของอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในช่วงของเช้าวันนี้ค่ะโดยรถตู้โดยสารจากปราจีนบุรีนะคะมุ่งหน้าเข้าสู่กรุงเทพมหานครค่ะเกิดอุบัติเหตุไปพุ่งชนท้ายรถ10ล้อทำให้มีผู้โดยสารเสียชีวิตไป2รายและบาดเจ็บไป6รายค่ะ เหตุเกิดที่บริเวณหมู่ 7 ถนนสายบางน้ำเปรี้ยวสุวินทวงศ์พบรถยนต์ตู้โดยสารปราจีนบุรีกรุงเทพหมายเลขทะเบียน 15290 กรุงเทพมหานครตกอยู่ที่บริเวณข้างทางที่ด้านซ้ายของตัวรถได้รับความเสียหายยับเยินมีผู้เสียชีวิตติดอยู่ภายในตัวรถ2รายคือนางสาวปิยพรทับทิมอายุ 31 ปีและนายสุรทินภูลศรีสวัสดิ์อายุ 32 ปีส่วนผู้ได้รับบาดเจ็บได้นำตัวส่งไปรักษาที่โรงพยาบาลบางน้ำเปรี้ยวส่วนใหญ่มีบาดแผลฟกช้ำและศีรษะแตกจากการสอบสวนค่ะทราบว่ารถคันดังกล่าวรับผู้โดยสาร 8 คนจากสถานีขนส่งจังหวัดปราจีนบุรีมุ่งหน้าเข้าสู่กรุงเทพเมื่อถึงที่เกิดเหตุมีรถบรรทุก10ล้อหมายเลขทะเบียน 801494 สมุทรสาครซึ่งขับอยู่ด้านหน้าได้เลี้ยวเข้าข้างทางทำให้รถตู้ซึ่งขับมาด้วยความเร็วชนเข้ากับด้านท้ายของรถ10ล้ออย่างจังจนมีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตส่วนคนขับรถตู้ได้หลบหนีไปหลังเกิดเหตุ ในขณะที่จังหวัดอำนาจเจริญค่ะเกิดอุบัติเหตุรถทัวร์ปรับอากาศสายกรุงเทพอำเภอเขมราชจังหวัดอุบลราชธานีแหกโค้งพุ่งชนเสาไฟฟ้าข้างทางทำให้มีผู้โดยสารบาดเจ็บ10คนเหตุเกิดที่บริเวณโรงเรียนบ้านโนนโพศิรานาวาอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญสาเหตุนั้นคาดว่าน่าจะเกิดจากคนขับรถหลับในเนื่องจากรถโดยสารคันดังกล่าวมีคนขับเพียงคนเดียวค่ะ